ข้าวปุ้นจี่ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ผมมานำเสนอข้าวปุ้นจี่ มีการปรุงรสนิดหน่อยครับ รสจี่ มันได้ความหอมแบบสมัยเด็กน้อยครับ มันก็แซ่บนะครับ โดนๆ ได้กิน บ่แม่นของหากินง่ายๆ ถ้าบ่ไปตามคลองถมไม่ได้กิน ผมกำลังสิหาเฮ็ดยูทูบ เพราะผมบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด นำเสนอวิถีชีวิตของคนอีสาน ผมเป็นคนอีสาน แต่ผสมเจ๊กหน่อยๆ เอาแค่นี้ก่อนครับ